อืม มหาเหตุ มหาปัจจัย พระอาจารย์นี่เต็มหัวใจมากเลยนะ เรื่องมหาเหตุ มหาปัจจัยเนี่ย รู้ไหมว่าจิตของพวกเรานี่แหละ คือมหาเหตุ มหาปัจจัยเลย จิตของพวกเรานี่แหละ มันเป็นต้นกำเนิด ของทุกสรรพสิ่งเลย จิตของพวกเราเป็นจิตที่ไม่มีองค์ปัญญา เรียกว่าอวิชชา คือธาตุบริสุทธิ์นี้เขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ เขาไม่สามารถรู้จักตัวเขาเองได้ และเขาก็ไม่สามารถที่จะสร้างองค์ปัญญาให้แก่ตัวเองได้ด้วย ด้วยตัวของเขาเพราะเขาเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่ไม่มีอาการใดๆ เขาจึงได้สร้างอาการขึ้นมา ซึ่งเรียกว่านามธาตุ เรียกว่าอาการรู้ อาการปรุงแต่ง อาการรู้เป็นอาการถูกสร้างขึ้นมาในครั้งแรกเริ่ม เพื่อรับรู้ถึงการกระทบ และก็กระเพื่อมปรุงแต่งเพื่อเรียนรู้ถึงสิ่งกระทบ นี่คือการทำงานของอาการธาตุ เรียกว่านามธาตุ ซึ่งมันเกิดขึ้นมาจากต้นธาตุ อุปมาเหมือนก้อนแม่เหล็ก มันมีสนามแม่เหล็กเป็นอาการ สนามแม่เหล็กมันแผ่ออกจากก้อนแม่เหล็ก แต่สนามพลังงานที่แผ่ออกจากก้อนแม่เหล็กนี้ต่างหาก เขาทำหน้าที่เหนี่ยวนำ นามธาตุก็เป็นแบบนั้น